ตอนนี้เนี่ยที่สนามบินนานาชาติซีอานเนี่ยนะคะเขามีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่อยู่ในสนามบินเลยค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ในสนามบินแห่งแรกของโลกด้วยนะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยนะคะจะมีพื้นที่ หกพันสี่ร้อย ตารางเมตร จะมีทั้ง ห้อง Square Hall ซึ่งก็จะเป็นการจัดแสดงโบราณวัตถุที่ขุดค้นพบในพื้นที่ที่เขาทำสนามบินเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มี Treasure Hall ก็จะเป็นเทศกาลหมุนเวียนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ในฐานะที่พี่แม็กไปจีนมาบ่อยครั้ง แล้วก็ไปที่สนามบินแห่งนี้มาด้วยน่าจะได้มีอะไรมาเล่าให้ฟังนะคะพี่แม็ก
ครับ ก็น่าสนใจนะฮะเพราะว่าเมืองจีนเนี่ยจะเป็นเมืองที่แปลกเวลาเราจัดทริปเนี่ยนะฮะ สามเดือนที่แล้วเนี่ยสถานที่บางแห่งก็ยังไม่เปิดนะ
ค่ะ
แต่พอสามเดือนถัดมาอ้าวโผล่มาแล้วเพราะว่าเขาจะมีของใหม่ๆเนี่ย
อืม
มาเรื่อยๆคือจีนปัจจุบันเนี่ย น่าจะเป็นประเทศเดียวในโลก ที่ การท่องเที่ยวเนี่ยมันมีของใหม่ ขึ้นมาแบบชนิดที่เรียกว่า ตั้งตัวไม่ทันคนเที่ยวก็ตั้งตัวไม่ทันอ้าว
มีอีกแล้ว
มีอีกแล้วอ้าวนี่อยู่ไหนเนี่ยอ้าวต้องไปอีกแล้วคือจีนเนี่ยเยอะมาก
เอาต้องไปอีกแล้ว ค่ะ
คือตอนนี้ จีนกับ อียิปต์นะอียิปต์เดี๋ยวก็เจอมัมมี่เดี๋ยวก็เจอหลุมศพฟาโรห์คนนั้นคนนี้แต่จีนเนี่ยเดี๋ยวก็ตรงนั้นเดี๋ยวก็ตรงนี้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เยอะไปหมดแล้วอย่างที่เคยเคยเล่าสู่กันฟังว่าจีนเนี่ย
อืม
ปัจจุบันเนี่ยประเทศที่มีมรดกโลกที่มากที่สุดในโลกก็คืออิตาลีใช่ไหมหกสิบแห่ง
ค่ะ
อันดับสองคือจีนจีนมีห้าสิบเก้าแห่ง
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกปีสองปีเนี่ยจีนจะแซง
อืม
นะจีนจะแซง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะมีของขึ้นมาเยอะมาก อย่างกรณีของล่าสุดเนี่ย เราก็ไปผมเพิ่งกลับจากซีอานเมื่อเมื่อประมาณสัก เดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยนะ ที่สนามบินเนี่ยเขาก็ตั้งป้ายประกาศแล้วล่ะว่ามันจะมีมิวเซียมเปิดขึ้น
แต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่เสร็จ
แต่ตอนนั้นยังไม่เสร็จแต่ว่าเขา
อ๋อ
เขาทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า
ค่ะ
คือเขาเขาทำพื้นที่ไว้แล้วนะ
อืม
และเราก็ มีความรู้สึกว่า ไปซีอานเนี่ยมันต้องไป พิพิธภัณฑ์จินซีนึกออกไหมมันต้องไปืดูทหาร
อ ม อืม
ดินเผาสิ่งมหัศจรรย์อันดับแปดของโลก
ค่ะ ค่ะ
ก็มองว่า ในสนามบินเนี่ยมันก็น่าจะเป็นแค่ของโชว์เหมือนที่อื่นๆคือเอามาโชว์เป็นชิ้นๆนะแต่ปรากฏว่าเขาทำเป็นมิวเซียม
อืม
และที่น่าสนใจก็อย่างนี้ ก็คือว่าในมิวเซียมที่เนี่ยเท่าที่อ่านข่าวเนี่ย
ค่ะ
เนื้อหาเป็นไง
คือเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อนิทรรศเอ่อพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเอ่อเขาก็จะมีคือตรงจุดที่ทำสนามบินนะคะเขาไปขุดค้นพบโบราณวัตถุ
อืม อ่า อ่า
เขาก็เลยเอาโบราณวัตถุนี้เนี่ยมาจัดแสดงที่นี่เลยนะคะเพื่อให้คนรู้ว่าเฮ้ยสถานที่แห่งนี้มันมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะอืม
ครับ ครับ ก็คืออย่างนี้ ซีอานเนี่ยมันเป็นเมืองหลวงของจีนมาหลายพันปี
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าก่อนที่คือซีอานเนี่ยมันเป็นเมืองหลวงของสมัยฮั่นนะฮะสมัยฮั่นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึง สมัยที่ มองโกมายึดก็ย้ายมานานกิง พอราชวงศ์หมิง ล้มพวกมองโกเสร็จ ก็ใช้นานกิงแล้วก็ย้ายไปปักกิ่งไม่ได้ย้ายกลับไปที่ฉางอานหรือว่าซีอานในปัจจุบัน สมัยก่อนเรียกว่าฉางอานฉางอานแปลว่าเมืองที่มีความสงบงบสุขนิรันดร ซีอานหมายความว่าเมืองที่มีความสงบสุขทางด้านทิศตะวันตกใช่ไหมฮะทีนี้ไอ้เมืองนี้มันก็เป็นเมืองที่ราชวงศ์ถังเขาอยู่ พวกนี่แหละบูเช็คเทียนใครต่อใครก็อยู่ ถังซัมจั๋งอะไรอยู่เนี่ยคืออยู่มาเป็นพันปีแล้วก็มี มีหลายราชวงศ์มีสิบสามราชวงศ์แล้วก็มี ฮ่องเต้เนี่ยเก้าสิบกว่าองค์นะฮะเพราะนั้นเนี่ย มันก็สะสม สิ่งที่ล้ำค่าไว้ที่นั่น แล้วฉางอานน่ะในอดีตมันก็คือเมืองหลวง ของเส้นทางสายไหม ฟากหนึ่งเป็นโรม เป็นอิสตันบูลอีกฟากหนึ่งก็เป็น ฉางอานเพราะนั้นเนี่ยการค้าการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็พัดพาเอาสิ่งที่ล้ำค่าเนี่ยมาเข้ามาแล้วก็เก็บสะสม นะฮะแต่ที่น่าสนใจก็คือว่า ก่อนที่ ซีอานเนี่ย จะเป็นเมืองหลวงในยุคนั้นเนี่ยมันมีสิบห้าปี ที่จินซีฮ่องเต้เนี่ย ขึ้นมาครองแผ่นดินจีนก็คือว่า รวบรวมเอาก๊กต่างๆในจีนเนี่ยมารวบรวมเป็นประเทศเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าจีนเป็นฉินเนี่ยนะฮะ เมืองหลวงเขาเนี่ยจะตั้งอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าเซียนหยาง เซียนหยางเป็นเมืองหลวง แล้วเซียนหยางเนี่ย มันก็อยู่ห่างจากฉางอานสมัยนู้นเนี่ยไม่ไกล
อืม
นะฮะ ในสิบห้าปีที่ จินซีฮ่องเต้เนี่ย เป็น จักรพรรดิเป็นฮ่องเต้ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็สร้างอะไรไว้เยอะแยะหมด แล้วพอล่มสลายปั๊บ เมืองหลวงก็ย้ายกลับมามันก็มาอยู่ที่ ฉางอาน ไอ้พื้นที่สนามบินเนี่ย คือที่ตั้งของเซียนหยาง
อ
เมืองหลวงขอืงจินซีฮ่องเต้
ม อืม
สนามบินมันถึงได้ชื่อว่าเซียนหยาง ซีอานเซียนหยาง
อืม
International Airport เห็นไหมมันมีคำว่าเซียนหยางอยู่ด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะ
อ่าเพราะนั้นเนี่ย ไอ้พื้นที่ตรงเนี้ย มันก็ซ้อนทับกันระหว่าง จินซีฮ่องเต้กับพวกราชวงศ์ฮั่นแล้วก็ไล่มาจนถึง ถังมาตั้งแต่สมัยสามก๊งสามก๊กอะนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาขุดพบเนี่ย เขาก็ขุดพบของที่มันสะสมมาตั้งแต่ สมัยราชวงศ์ถัง
อืม
เจอหลุมศพเจอสิ่ง ทั้งหลายแหละส่วนใหญ่เนี่ยของที่มันมีอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันจะอยู่ตามหลุมศพ
อ๋อ
ก็คือพอฝังศพปั๊บ
ค่ะ
ก็เอาข้าวของใส่เข้าไป
อา
ก็ขุดค้นขึ้นมาของที่มันสมบูรณ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ร้อยละเก้าสิบก็คือจะเจอแบบนี้แหละเจอแบบว่า อยู่ตามหลุมศพ
อื
นะ
ม
ส่วนที่เจอแบบ เจอแบบไม่อยู่ในหลุมศพก็บางทีก็ไปอยู่ในวัดแต่ว่าถูกฝังไว้ใต้ดินเขาก็จะขุดขึ้นมา
อืม ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย ที่เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่า ผมก็รออ่านเหมือนกันว่า ข้าวของที่เขาขึ้นมาที่เป็น on-site หมายถึงว่าขุดเจอที่ไหนก็ ทำพิพิธภัณฑ์ที่นั่นเนี่ย
อืม
บ้านเชียงนี่ก็มีนะแต่ว่าบ้านเชียงมันจะ
อืม
เอาของออกไปในพิพิธภัณฑ์
อา ใช่ค่ะค่ะ
นะฮะแต่ว่าที่นี่เนี่ยกำลังรอดูอยู่เท่าที่อ่านดูเนี่ยเจอหลุมศพเยอะมาก ซึ่งก็แน่นอนเพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยคนจีนเขาก็เป็น เป็นเหมือนฮวงซุยอะเนาะ ก็ฝัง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 ไปแล้วก็ออกมารวมๆกันแล้วขุดขึ้นมาแต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอของที่มันมีตั้งแต่สมัยราชวงศ์
อาใช่รวม ๆกันอยู่ตรงนั้น ค่ะ ค่ะ
ของจินซีหรือเปล่าแต่จินซีเนี่ยพอเถิบออกจากซีอานไปเนี่ยประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงเนี่ย
อื ม
เราก็จะเจอสุสานของจินซีละ เราก็จะเจอสุสานของกษัตริย์ฮั่นแล้วก็จะเจอ หลุม ทหารดินเผาก็อยู่ไม่ไกลเพราะนั้นเนี่ยพื้นที่แถบนั้นทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฉางอานเนี่ยมันเป็นเมืองหลวงมาเป็นพันปีอะแล้วก็ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องมีของอีกเยอะเพราะนั้นเมื่อเขาขุดอันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าดู
อืม ค่ะ กู้เห็นเขาบอกว่าเจอตั้ง ร้อยยี่สิบเอ็ด ชิ้นน่ะค่ะ ที่ขุดตรงนั้นน่ะ
ใช่ฮะแล้วก็เออมันก็จะมี
ค่ะ
มีเจอหลุมศพเจออะไรอีกเนี่ยเยอะต้องดูว่าเขาเอาขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เออ
เขาไปไว้ที่ไหน
ค่ะ แต่หนิงว่าความ ความเจ๋งอย่างหนึ่งก็คือว่า อย่างที่พี่แม็กบอกปกติถ้าเราไปเจออะไรก็ตาม เราก็จะย้ายไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่เป็นแบบศูนย์กลางของเมืองแต่อันเนี้ยเขาตั้งพิพิธภัณฑ์ในสนามบินเลย
ฮะ ครับ ใช่ใช่คือเขาก็บอกว่าเป็น <laughs> มันแล้วแต่ว่าใครจะประกาศอะเนาะแต่จริงๆพิพิธภัณฑ์ที่มันใหญ่ที่สุดตอนเนี้ย
อืม
มันก็มีหลายแบบ
ค่ะ
อ่าอย่าง อย่างเวนิสเนี่ยเขาบอกว่าเมืองเขาเนี่ยคือพิพิธภัณฑ์ทั้งเมืองเพราะมันเก่าหมด
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เอ่อถ้าคุณไป ถ้าคุณไป อ่า หุบเขากษัตริย์
ค่ะ
ที่อียิปต์
ค่ะ
คุณต้องเข้าไปดูศพอยู่ในหลุมศพ
อ
อันนั้นืก็พิพิธภัณฑ์
ม
<laughs> ซึ่ง
อืม
ซึ่งมันก็อยู่ on-site แต่ข้าวของส่วนหนึ่งมันย้ายไปที่อื่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เนี่ยมันอยู่ในสนามบิน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากนะฮะเพราะว่าสนามบินของซีอานเนี่ยมันจะ
อืม
บรรจุคนจำนวนมหาศาล แล้วน่าจะมีเวลาพอ ที่คนไปแล้วเนี่ยจะมีเวลาได้ไปดู
นั่นสิคะเพราะปกติเวลาเราไปสนามบินเราก็ต้องไปอย่างน้อยก็ สองสาม ชั่วโมงใช่ไหมคะก็ยังก็กระเชาะพอมีเวลาซึ่งเขาบอกว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยคือไม่ใช่แค่แบบอ่ะเราไปเดินดูแล้วก็นั่นเขามีอาสาสมัครพาเที่ยวชมด้วย
ใช่ฮะ ครับ
คืออารมณ์เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เราเดินเข้าไปใน museum เลย
ก็นอกจากคนที่เดินทางแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนซีอานเนี่ย พวกที่มาเที่ยวเนี่ยนะซีอานเนี่ยโดยตัวมันเองเนี่ย มันมีพลเมืองอยู่ประมาณสักสิบล้านคน ซึ่ง
โอ
<laughs> เอาเฉพาะว่า
้
คนในซีอานเนี่ยนะนั่งรถไฟไปสนามบินน่ะไปดูพิพิธภัณฑ์น่ะ
ค่ะ เออ
มันก็ ปีทั้งปีก็ไม่หมดแล้ว นี่ไหนจะรวมคนที่เดินทางไปซีอานไปเที่ยวเส้นทางตรงนั้น
ค่ะ
ซึ่งมันก็เยอะนะ
ค่ะค่ะ
ไปดูจินซีฮ่องเต้นี่ไฮไลท์เลย
ค่ะ
ไปดูทหารดินเผา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นั่งรถไปลั่วหยางมันทริปที่เราจะไปเนี่ย
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็กลายมาเป็น
แหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยว ซึ่งซึ่งผมยังไม่รู้ว่า คือเท่าที่ดูเนี่ย มันก็จะมีข้าวของจากสมัยราชวงศ์ถังอะ
อืม
นะพวกเครื่องปั้นดินเผาเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นไฮไลท์ แต่เรายังไม่รู้ว่าของชิ้นเอกอะ
ค่ะ อาอ่ายังไม่ได้เปิดเผย
ของชิ้นเอกมันมีอะไรบ้าง
อืมค่ะ
ใช่ไหม อย่างถ้าเราไป ลูฟทุกคนก็ไปดูโมนาลิซาไปดูวีนัส
ค่ะ อืม
ไปดูภาพเขียนของเลโอนาร์โดอื่นๆใช่ไหมื
อืมอ ม
แต่ว่าที่เนี่ย
อืม
อะไรคือไฮไลท์
เขายังไม่ได้มีการเปิดเผย
ก็
ว่าอะไรคือไฮไลท์
ใช่เขาอาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้ทำ พี อาร์ มากว่า ว่าของชิ้นเด็ด
ค่ะ
อ่ะมันคืออะไร
ค่ะ เคยเคยเจอพิพิธภัณฑ์ในสนามบินแบบนี้บ้างไหมคะ
ไม่มี ส่วนใหญ่ก็บางทีก็เห็นเป็นของไปโชว์เป็นชิ้นๆ
อืม อ๋อเป็นชิ้นๆมากกว่า
หรือไม่ส่วนใหญ่ก็ติดป้าย
ค่ะ
นะฮะถ้าไป
ค่ะ
ติดป้าย ป้ายโฆษณาว่าให้ไปให้ไป
อืม
museum นี้ไป
อ๋ออา
museum นี้ใช่ไหม แต่ว่าไม่มีของมาแต่ที่นี่เขาก็
ค่ะ
คือพื้นที่มันใหญ่อะมันพอที่จะแบบ
อืม
ไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์มั่งไอสนามบินนี่อาจจะใส่สนามฟุตบอลได้
ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะเพราะต้องรองรับผู้คนเพราะว่าจริงๆก็มีนักท่องเที่ยวนอกจากชาวต่างชาติแล้วคนจีนเองเขาก็เที่ยวในประเทศของเขาเองด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ถ้าอยากจะใส่นะ ใช่ซีอานเป็นเมืองใหญ่แล้วซีอานเนี่ยเป็นเมืองของ สีจิ้นผิง
อ
เพราะนั้นืเนี่ยเมืองของประธานเนี่ยเขาก็ต้องแบบทำให้มันดีขึ้น
ม อืม อืม
นะ และที่เมืองของสีจิ้นคือเมืองใหญ่ๆของผู้นำเนี่ยอย่างเช่นฉงชิ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฉงชิ่งเนี่ยน่าจะเป็นเมืองของเติ้งเสี่ยวผิงถ้าผมจำไม่ผิดนะฉงชิ่งก็ใหญ่ขึ้นมา
ค่ะ
ฉงชิ่งเนี่ยไปยืนอยู่ตรงสะพานเนี่ย
ค่ะ
เหมือนฮ่องกงเลย
ค่ะ
ใหญ่โตมโหฬารนะ
ค่ะ
อ่า ซีอาน
อืม
เมืองของสีจิ้นผิง
ค่ะ
เขาก็สร้างให้มัน มีเอกลักษณ์นะฮะอันนี้เขาก็เป็นความภูมิใจของ ของคนใน ในเมืองซีอานอ่ะใช่ไหม
อืมค่ะ
แล้วมันก็มีเรื่องเล่าที่สนุกสนุกว่าอันนี้เป็นเรื่องเล่านะ อาจจะเป็นคำเปรียบเปรยแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าของคนรุ่นหลังบอกว่า ฉางอานเนี่ยเป็นเมืองหลวงมานานมาก แล้วเมื่อฉางอานเนี่ย ย้ายมาถูกพวก มองโกล่มแล้วก็ย้ายมาแล้วก็ราชวงศ์หมิงขึ้นมา ปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์หมิงเนี่ยคือจูหยวนจาง จูหยวนจางก็บอกว่า เพื่อไม่ให้ มี ฮ่องเต้จากราชวงศ์อื่นเนี่ยขึ้นมาอีก
อืม
เพราะว่าเขาเป็นราชวงศ์หมิงแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องการให้คนอื่นมา มาแย่งอำนาจตัวเองนะ เขาก็กลับไปฉางอาน แล้วก็ไปสร้างกำแพงเมือง กำแพงเมืองฉางอานเนี่ย
ค่ะ
สร้างเป็นฮวงจุ้ย เขาบอกว่าเพราะว่าฉางอานเนี่ยถือได้ว่าเป็นเมืองที่ให้กำเนิดมังกรมังกรคือฮ่องเต้ใช่ไหม
อ๋อ
เป็นฮ่องเต้จากราชวงศ์อื่นๆ เขาก็แก้เคล็ดก็คือสร้างฮวงจุ้ยทับมังกร ไม่ให้มังกรเกิดที่ฉางอาน
อืม อืม
มันก็จะเป็นกำแพงเมืองซีอานปัจจุบันเนี่ย
อืม ค่ะ
ที่มันมีความยาวแล้วก็เป็นกำแพงเมืองที่ที่สมบูรณ์ใครไปใครไปซีอานก็ต้องไปเที่ยวกำแพงนี้
ค่ะ
ไอ้กำแพงเนี้ยมันถูกสร้าง ด้วย นักฮวงจุ้ยของราชวงศ์หมิง ทับ เอาจุดกำเนิด มังกรไว้ขังมังกรเอาไว้เห็นไหม
โอ้โฮ
เสร็จแล้วเนี่ย ก็ไม่มี ไม่มีฮ่องเต้เกิดที่ฉางอานอีกเลยเพราะว่า
เลยเหรอคะอ้อ
คือตั้งแต่มองโกตั้งแต่หมิงหมิงเนี่ยก็คือนานกิงหมิงมาถึงปัจจุบันนี้ก็หกร้อยปีหมิงก็ นานกิงเสร็จก็มาสร้างปักกิ่งไง
ค่ะ
ปักกิ่งก็อยู่เป็นเมืองหลวงมาแล้วก็ฉางอานก็กลายเป็นเมือง เมืองหลวงรองใช่ไหมเมืองแทบที่ว่าคนจะลืมอ่ะ แล้วก็มายิ่งใหญ่ขึ้นระยะหลัง เนี่ยเขาก็บอกว่าตามตำนานก็บอกว่าเหมือนกับ มีการสร้างฮวงจุ้ยทับเอาไว้
อืม
แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าพอมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ย เขาจะมีการไปสร้าง ทางรถไฟ สร้างไอ้เหมือนหัวลำโพงอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็ไปเทาะกระเทาะเอาส่วนหนึ่งของกำแพงอ่ะพังออก ก็มีคน เขาบอกมังกรเกิด
อ๋อ
เพราะสีจิ้นผิงเกิดปีนั้น
อ๋อ
ใช่ไหมเขาก็บอกว่านี่ไง
โอ้โฮ
เออเขาบอกว่าสีจิ้นผิงอ่ะเกิดปีนั้น
ปีนั้นพอดีเลยเหรอคะโอ้โฮ
เออเกิดปีนั้น <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าปัจจุบันเขาก็นี่เป็นคำเทียบเคียงนะว่า
อืม
สุดท้ายแล้ว ซีอานก็มีมังกรเกิดจนได้แต่ไม่ใช่ฮ่องเต้นะแต่เป็นประธานสี
เออ ค่ะ อา แต่ก็ถ้าเปรียบกับสมัยก่อนก็น่าจะคล้ายคลึงกันนะ
เขาก็เปรียบเทียบไงเขาก็คนปัจจุบันก็มีเรื่องเล่านะก็ก็ถ้าเราไปที่นั่นเราก็จะได้ยินเรื่องเล่าพวกนี้นะเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
มิวเซียมที่นั่นเนี่ย นอกจากมิวเซียมที่ สนามบินแล้วนะอันนี้เสิร์ฟถึงที่เลยพวกที่ไม่อยากไปอมมาให้ดูถึงที่เออมาให้ดูเลย
<chuckles> ยังไงก็ต้องไปยังไงก็ต้องดู <chuckles>
แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์ของมณฑลซ่านซีอยู่ในตัวเมืองซีอานนี่ก็ใหญ่โต
อืม
แล้วก็ไปดูตาม หุ่นดินเผาใช่ไหมก็มีนะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่าอย่าง <coughs> อยู่ในภาพเนี่ยจะเห็นเป็นม้าบิน อันนี้อันนี้ในภาพเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น อ่าเนี่ยม้าบินเนี่ย
ค่ะ
ม้าบินตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าม้าบินแห่งการสู้การสู้คือมณฑลการสู้ซึ่งมันจะอยู่ออกไปทางซินเกียงคือพอเราผ่านการสู้เนี่ย จะเจอซินเกียงเลยซินเกียงกับการสู้เนี่ยมันจะมันจะมีทะเลทรายพวกทะเลทรายโกบีทะเลทรายทะคามากันเนี่ย แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหม ไอ้ม้าบินตัวเนี้ยเขาไปขุดเจอ ประมาณสักช่วง เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วเนี่ยตอนช่วงสงครามภายในประเทศ แล้วเขาพบว่าเขาไปเจอหลุมศพของนายพลสมัยฮั่นสมัยฮั่นก็ต้อง สองพัน ปี
ค่ะ
คือมันเหมือนภูเขาอะ ข้างบนเป็นศาลเจ้าข้างล่างเนี่ยคือ คือหลุมศพ ถูกฝังไว้ใต้ดินไม่มีใครเห็นมาก่อนนะพอไปเจอเขาก็ไปเอาข้าวของออกมาเขาก็ไปเจอม้าตัวนี้ คือนายพลเขาก็จะทำม้าเป็นสำริดอันนี้เป็นสำริด ซึ่งสวยงามมากซึ่งเขาบอกว่า
อืม ค่ะ
เอ้า แล้วในยุคนั้นเนี่ย สองพัน ปีที่แล้วเนี่ย ทำไมถึงสามารถ จีนถึงได้สามารถหล่อ
อืม
สำริดได้สวยขนาดนี้ตัวมันไม่ใหญ่นะตัวมันจะประมาณสัก
ใช่ค่ะ ค่ะ เท่านี้ได้ไหมคะ
เนี่ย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 ตัวจะใหญ่กว่านี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ตัวจะใหญ่กว่านี้ประมาณสักหน่อยหนึ่งท่านเองนะ
ค่ะ แต่มีรายละเอียดการก้าวเท้า
และ
การหางเหิงอะไรคืออ้อ
อ่าแล้วก็จะมีนกเกาะอยู่บนหัวเออนกนกเนี่ยจะอยู่จะอยู่ฝ่าเท้าเป็นนกนางแอ่นเขาจะเหยียบนกนางแอ่นบิน แล้วมันก็จะท่าทางเขาจะ ผงาดไปข้างหน้า
อ้อ
ทีนี้เขาก็บอกว่า ทั่วทั้งแผ่นดินจีนเนี่ย มันมีอยู่ตัวเดียวที่เป็นอย่างนี้
ค่ะ
นะฮะสำคัญมีอยู่ตัวเดียว รัฐบาลจีนก็เลยเอามาเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยว
อ
ประเทศไทยเนี่ยมีอะไรเป็นพระปรางวัดอรุณใช่ไหม
ืม อืมใช่ ใช่ค่ะ
เมืองจีนเนี่ยคือตัวนี้ คือถ้าเราไปมองเนี่ยตามสถานที่ต่างๆของเมืองจีนเนี่ยก็จะมีตราการท่องเที่ยวของจีนคือม้าตัวนี้
อ๋อ คือเนี่ยเหรอคะ
จะอยู่ตรงกลางเลย
โอ้โฮ ซึ่งเราจะได้เห็น ไปเห็นของจริง
ซึ่ง ทุกวันนี้
<laughs>
<laughs> พูดกับพูดนะผมไปมา ผมไปมาเจ็ดแปดรอบเนี่ย ผมเพิ่งเห็นของจริงแค่ครั้งเดียวเพราะ
เพราะเขา เขาจะย้ายไปที่อื่นเหรอคะ
เอาไม่เพราะว่าที่เนี่ย
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์มันไม่ใหญ่มันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ เส้นทางสายไหม
อ้อ
ก็คือเขาจะรวบรวมเอาเรื่องราวบนเส้นทางสายไหมเนี่ยมาไว้ที่พิพิธภัณฑ์นี้มันอยู่ที่เมืองหลันโจวในมณฑลการสู้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ถ้าเราจะไป เป็นคณะทัวร์มันจะไม่มีตั๋ว เพราะตั๋วเนี่ยมันจะถูกจองล่วงหน้า
อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ย จีนเขามีนโยบายให้กับคนจีนเนี่ย มาก่อน
อื
คือ
ม
คนจีนต้องมาก่อนต้องได้ก่อนได้สิทธิ์ก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชาวต่างชาติอยากจะไปก็ walk in หรือไปก็ต้องไปจอง
ต่อคิวเออ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเขาส่งเสริมให้เด็กๆนักเรียนครอบครัวไปพิพิธภัณฑ์ไปเรียนรู้รากเหง้าประวัติศาสตร์ของจีนเพราะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ถ้าเราไปเที่ยวเมืองจีนเนี่ยเราจะเห็นครอบครัวชาวจีนครูคนจีนนักเรียนเต็มไปหมดเลย
อืม
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยที่เนี่ยเราได้ไปดูก็ต่อเมื่อตอนที่เราจัดไปเส้นทางสายไหมในฤดูหนาวซึ่งไม่มีคนเที่ยว
อ๋อ
นะแต่ว่าถ้าเป็นปกติเนี่ยคุณจะไม่มีโอกาสเลย
ไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูแน่
ยากมากอันนี้ก็คือเวลาไปหน้าหนาวเนี่ยเราแทบจะได้เป็นทั้งพิพิธภัณฑ์เป็นของเราอะนะ
<laughs>
วันนั้นวันนั้นอันนี้ก็อย่างเงี้ยก็ถามว่า museum แต่ละ museum มีอะไรเป็นไฮไลท์ใช่ไหมคุณจะไปดูอะไร
อื มเออ
อ่าวันนั้นเนี่ยอย่างจีนเนี่ยเขาก็จะมีของเยอะแต่ว่าก็ต้องดูว่าแต่ละจุดมีอะไรไปไปซินเกียงเนี่ยมันก็จะมีพวกมัมมี่
อา ค่ะ ค่ะ อืม
มัมมี่ของของคนโบราณเนี่ยเพราะมันอยู่ในทะเลทรายเหมือนเหมือนอียิปต์อ่ะเขาจะขุดขึ้นมามัมมี่ของพวกทหารทหารนักรบฮั่นทหารนักรบซินเกียงก็จะมี section หนึ่ง
อืม
ใช่ไหมมาที่ปักกิ่งก็พระราชวังต้องห้ามก็จะมีข้าวของเยอะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอฟังว่าที่สนามบินซีอานเนี่ยมันมีอะไรที่คุ้มค่าที่จะไปดูไหมแต่เราก็สั่งจองแล้ว
อืม ค่ะ ยังไงก็ต้อง ยังไงก็ต้องดูอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะอยู่ที่สนามบิน
<laughs> แต่เราก็คณะที่จะไปเดือนเดือนเมษาเนี่ย
ค่ะ
ก็แจ้งไปแล้วว่าให้จองเข้าชมเพราะว่าเราน่าจะไปอยู่ที่สนามบินพอสมควร
อืม ค่ะ หนิงว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้บอกว่าไฮไลท์ของ ของจัดแสดงคืออะไร แต่หนิงว่าไฮไลท์อันหนึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์ในสนามบินนี่แหละ อันนี้คือไฮไลท์
<laughs> คือเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับว่ามีไปเห็นเหมือนเหมือนเหมือนรูปปั้นดินเผาอะของสิบสองราศีอะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าคนจีนเนี่ยกับโซเดียกเนี่ยไอ้พวกนักกษัตริย์ทั้งหลายแหล่เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีทั่วประเทศนะแต่ที่เนี่ยเป็นของสมัยราชวงศ์คือสมัยของราชวงศ์ถังถังเนี่ยเขาปั้นรูปปั้นดินเผาอะสวย
อืม อืม
รูปม้ารูปอูฐคือ
ค่ะ
แล้วก็สีเขาเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์มากสีเขียวสีเหลืองเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าอันเนี้ยสมัยถัง
อื
มันจะมีเอกลักษณ์ของมันนะ
ม อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็รูปร่างของถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องแบบอวบๆหน้าหน้าอ้วนๆแล้วก็คอเป็นปล้องอ่ะแบบประเภทที่ว่าเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่านี่เป็นคนที่มี
อืม ค่ะ โงเห้ง
โงเห้งดีนี่แหละคือสาวราชวงศ์ถังอ่ะ
เออ โอ้ค่ะ
อ่า
ก็อารารัวจะเดินทางไป ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด เมษายน ซึ่งอันนี้เต็มแล้วใช่ไหมคะ
เต็ม <laughs>
อันนี้เต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงถ้าพี่แม็กไปด้วย
ครับถ้าอยากไปอ่ะโทรเข้ามาเป็น
ค่ะ
waiting list
อ่า
แต่ว่าตอนนี้เต็มแล้วเพราะเรารับสี่บัสบัสละยี่สิบห้าคน
ค่ะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะยังไงก็ต้องเดินทางไปอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ไปไปเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะพาไปเที่ยวซินเกียงเป็นเป็นแกรนด์ซินเกียงแล้วก็คือว่า
ค่ะ โอ้
หลายคนก็เข้าใจผิดว่าเอ๊ะแถบซินเกียงที่มีพี่น้องชาวอุยกูร์อยู่เนี่ย
ค่ะ
แล้วภาพและข่าวออกมาบางทีมันสับสนอาจจะไปบางทีอาจจะไปเอาภาพทางด้านการเมืองมามากหน่อยแต่จริงๆอ่ะเขาอ่ะคือสวิตเซอร์แลนด์
อืม อือหือ
มันเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่สวยที่สุด เพราะนั้นเนี่ยแล้วเขาก็จะเป็น
โอ้โห
เขาจะเป็นทิเบตเขาจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ ค่ะ
นะเขาจะมีเขาจะเป็นแคนาดา
ค่ะ
คือเวลาที่เขาสวยเนี่ยเขาสวยสุดยอด
โอ้โห
นะเพราะว่าเพราะว่าพื้นแผ่นดินเขาเนี่ยแล้วก็เขาเป็นทุ่งกว้างแบบมองโกนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ที่เที่ยวเขาจะมีเยอะมาก
ค่ะ
ส่วนเรื่องประวัติศาสตร์ไม่ต้องห่วงเพราะเขาคือ
ค่ะ
เส้นทางสายไหม
อ่า
เพราะนั้นเนี่ย เราก็เลยคิดว่าเราจะจัดเป็นแกรนด์ซินเกียง
โอ้ดีค่ะ ดีเลยค่ะ
ปกติที่อื่นเนี่ยทั่วไปเขาจะจัดเป็นสอง สองทริปทริปละสิบวัน
อืม อืม
แต่เราจะเอา combine ไอ้ของดีทั้งหมดเนี่ย ให้อยู่ในทริปเดียว
โอ้โห
สิบสองคืน
โอ้โห
ไม่ต้องไปสองทริปยี่สิบสองวัน <laughs>
โอ้โห เต็มอิ่มแน่นอน
เอาเต็มอิ่มเลยเพราะว่าจัดไฮไลท์เลยจัดไฮไลท์เห็นแบบ
อืม
สวยๆอ่ะแล้วก็แบบว่าเห็นแล้วแบบ
ค่ะ
สวยจริงคือ
เดินทางเมื่อไหร่คะพี่แม็ก
ก็จะเป็นในช่วง ปลายกันยายน
อ่า เปิดจองแล้ว
นะ โปรแกรมจะเสร็จแล้วใกล้แล้ว
<laughs> อันนี้ว่าโอ้จังหวะดีมาก เพราะว่าเรากำลังติดตามเรื่องอุยกูร์อะไรกันอยู่เนี่ยนะเราจะได้ไปเห็นด้วยตาของตัวเอง
เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยจะเอาภาพที่เคยไปเที่ยวแถบอุยกูร์อ่ะที่เข้าไป
ค่ะ
ที่เข้าไปบ้านเขาอ่ะแล้วก็มีคนมาต้อนรับมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาภาพมาให้ดู
อืม ค่ะ
ถ่ายภาพพวกนี้ไว้หมดละ
ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าเขามีเสน่ห์มากก็หวังว่า
อืม
ก็ก็คือเราไม่อยากจะไปยุ่งกับการเมืองนะ
ค่ะ
ก็หวังว่าพอปลายปีแล้วเนี่ยไอ้ข่าวสารเรื่องการเมืองจะลดลง
อืม
แล้วเราก็ไปเที่ยวกันสบายๆ
ค่ะ
นะฮะเที่ยวสบายๆ
ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนก่อนที่จะไปซินเกียงนี่ต้องซีอานก่อนนะคะ
ชีอานก่อนชีอานก่อน
อ่าแล้วเดี๋ยวถ้าพี่แม็กกลับมาน่าจะได้มีภาพมามาโชว์กันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ
<laughs> มามาครับ